วันนี้เราจะมาทำ quest บาโทกัน ไม่ลีลาแล้วเรามาทำกันเลยดีกว่า หลังจากนั้นนะครับให้เราไปกำจัด monster ห้าสิบ ตัว monster ตัวไหนเดี๋ยวเราไปสู้พร้อมกันเลย ให้สังเกตที่ด้านซ้าย จะมีรายละเอียดภารกิจขึ้นอยู่ จากนั้นเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะตีครบ ห้าสิบ ตัว เราจะไปกันแบบไวๆเลย ฟาร์มเพลินๆ ห้าสิบ ตัวจนจบ quest ต่อจากนั้นผมก็ฟาร์มจนจบ quest ให้เรากลับไปที่คาเฟ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อคุยรายละเอียดกับบาโท ระหว่างกลับคาเฟ่ก็มองซ้ายมองขวาให้ดีๆ เดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะครับ แถวนี้มันเถื่อน กลับมาที่คาเฟ่อย่างปลอดภัยปาฏิหาริย์จริงๆ จากนั้นพูดคุยกับบาโท รายละเอียดภารกิจจะให้เราไปกำจัดเบลามี่ผู้ใช้ผลปีศาจสายสปริง รับภารกิจเสร็จแล้วก็ไปกันเลย เริ่มต้นภารกิจการสังหารเบลามี่ บินชิวๆกันครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าตอนที่ผมไปถึงเนี่ย บอสจะเกิดหรือเปล่า หรือว่ามีคนฆ่าไปก่อนผม เป็นไปตามคาดมากี่ครั้งก็ไม่เคยเจอเลย หลังจากที่ผมรอมาสิบนาทีในที่สุดบอสก็เกิดสักที ผมต้องรีบชนะให้ได้ไม่อย่างนั้นผมจะโดนลาดอีกรอบแน่ๆหวัดดีเจเรมี่ นายจำได้ไหมวันนั้นในร้านเหล้านะ ที่นายหัวเราะเยาะฉันแล้วก็เอาเหล้าราดหัวฉันนะแถมนายยังบอกว่าฉันบ้าก่อแห่งท้องฟ้าไม่มีจริงด้วย พูดไม่ทันขาดคำก็มี player คนอื่นจะมาลาดบอสผมแล้ว หลังจากลุมบอสมาได้สักพักหนึ่งในที่สุดผมก็ฆ่าเบลมี่ได้ อ่า ฉันแพ้นายแล้ว ในที่สุดฉันก็ฝากรอยหมัดไว้บนหน้านายได้สักทีเบลมี่ หลังจากชนะเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องของมันเอง จุดหมายต่อไปให้เราเดินทางไปที่พระราชวังเดสโรซาที่อยู่บนยอดสูงสุดของแบบนี้นั่นเอง ตรงนั้นนะครับ ที่เมาส์ผมชี้อยู่ เดี๋ยวเราจะบินกันไปรวดเดียวเลย ถึงแล้วพระราชวังเดสโรซา รอบนี้ผมทำครั้งแรกนะ อาจจะทำแล้วดูงงๆไปหน่อยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่ารอบๆนี้มีอะไรบ้าง มันเหมือนตัวอักษรอักขระอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ หลังจากที่ผมงงอยู่นานผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร สุดท้ายผมก็ต้องไปดูช่อง YouTube คนอื่นๆนะครับ ไม่อย่างนั้นวันนี้ผมไขปริศนาไม่ออกแน่ๆ ในที่สุดก็กระจ่าง ตัวอักษรที่เราเห็นนั้นน่ะ มันเป็นปริศนามีไว้ให้เราแก้ เอาละครับ เรามาหากันดีกว่า ที่ใต้โคลอสเซียมเนี่ย มันจะมีอยู่มุมหนึ่งที่มันมีทางลับ ที่ เอ็น พี ซี ก็จะซ่อนอยู่ ผมก็ไม่รู้มุมไหนนะ มุมนี้ไม่ใช่ เหลือมุมเดียวแล้วล่ะ นี่ไงผมเจอแล้ว บินไปเลย Puzzle ทุกคนยังจำ puzzle ที่อยู่บนโต๊ะในพระราชวังได้ไหมครับ ตัวนั้นแหละ เดี๋ยวก่อนนะผมขอดูในกระดาษที่ผมจดก่อน ตัวที่หนึ่ง ในตัวที่สองนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ตัวที่สองหน้าตามันจะ ตัวนี้ ตัวที่สาม มันเหมือนตัว C อยู่ตรงไหนวะ ตัว C ตัว C นี่แหละมั้ง ใช่หรือเปล่า เนี่ยแหละ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ เหมือนตัว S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 uperman S อยู่ตรงไหน ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ โอเค ตัวต่อไปตัว M เลยฮะ M โอ้ ตัว M เจอง่ายหน่อย ตัวนี้ ตัว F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  นี่แหละเจอแล้ว ตัว N N แล้วก็สุดท้าย B โอ้โห ผ่านด้วยทีเดียว We are free at last เหมือนภารกิจผมจะผ่าน อ้อ ประตูเปิดแล้ว ได้อะไรเนี่ย หมวก ขอใส่ก่อน อ๋อ หมวกภาคเดโรซาที่ลูซี่ใส่ อันนี้คือห้องอะไรเนี่ย คุกเหรอครับ คุก คุก มีคนอยู่ เหมือน ปลดปล่อยทหารได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าหมวกมันมี status อะไรบ้าง เดี๋ยวต้อง ลองไปดูในคาเฟ่ มันมีบอก คุณสมบัติ item อยู่ ก็เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกับภารกิจครั้งนี้ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ กระผมขอตัวไปฟาร์มต่อกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย